เออมันคู่กับไอ้นั่นอ่ะหินขาวหินดำอ่ะยังขวางไว้ได้อยู่ 83โอ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนโอ้ย โอ้ นี่ไง Rune of Darkness ถอยหน่อยถอยหน่อย ไปเก็บมาซอง เกลือ โอ้โหออกไปเลย นี่ดูหน่อย พีทหลุดว่ะ
เนี่ยพิมพ์ไอตัวเฉาก๊วยอ่ะ ทั้งสองสีเลยนะ มัน drop DY Cross ไอ DY Cross เนี่ยตัวเนี้ย
อ่าฮะ
สำหรับขีดแมกนัสนะ
อ่ะ
มันเป็นคาถาสองมือ
เอาเหรอ
คาถาไขว้สองมือ
ฮะ อืม
ตอนเนี้ยราคาไม่แพงแต่
มันหนัก
ถ้าแม็กนัดเข้ามันจะแพง
ถ้าหลังก็จะแพงใช่ไหม
เออ อันนี้ตุนได้ตุนอย่าไปตีบวกรู้สึกว่าถ้าตีบวกมันจะเข้าเซตกับอะไรอันนึงเนี่ย
นี่หรอก
แต่ว่า อะไรนะอ๋อเออโทษทีค่ะ คาถาอันนั้นน่ะมันเป็นเซต กับแหวน Spiritual Ring
อ๋อ
ไอตัว Spiritual ตัวนั้นน่ะ
ตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมเนี่ย
มี อยู่ ไม่แพงด้วยไม่ถึง M ไม่กี่แสน
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง ใช่แล้วไปส่องมาทุกวันน่ะวันไหนถูกก็เลย เก็บไว้ แหวน เสื้อนี่ก็ของเฟซ แพงชิบหายยิ่งช่วงเซิร์ฟคูณแม่งขยะเควสแพงแพง
บอสไฟ
โอ้
ไอฟิต แป๊บนึง แล้วมันเงียบจัง
ใจคอไม่ดีเลยสิ แกเงียบ
มุดดิน
กลัวนะ
ว้ายพี่เดย์หล่อว่ะ หน้าเหมือนล้อตอก
โอ้โหโคตรนิ่ม
รักเพื่อนต้องช่วยเพื่อนเลิกลองเพื่อนนะแกดูเพื่อนหน้าเขียว
เหมือนล้อตอกตอนก่อนตาย
ไอ้บ้า
ครอบครัวว่าครับ
อ่ะมอนไปไหนหมด
ออกแล้วหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
เอามันมาแล้ว
เร็วหนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็วหนีเร็ว ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา ถอยหมดแล้ว
โดนเดินมึนน่ะเดินมั่ว พี่เดย์ล่อมันขึ้นไป
ที่มีเสื้อไฟอยู่อ่ะได้ไหมอะ
อืม
เอตายไหม
เกิดมายังไม่ทันทำอะไรเลย
เออ ลง ตายเกิดเหลืออีกสามใบโอ้ยชีวิตฉัน ลำเค็ญ เดี๋ยวนะมันขึ้นไปแล้วใช่ไหม
ใช้ธนูน้ำนะ
มาเตรียมตัว ตายหาหมวก ก๊อบแก๊ปกูมึงยังปลดอีกเหรอเล่นชิบหาย อุ้ยนี่มันปลดทั้งตัวเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 
วนอยู่ข้างล่างใช่ไหม
อย่ามาทางนี้
คุณเคลียร์ลูกอย่างเดียวนะลูกมันต้องเคลียร์สองทีนะ
ปลดที่
แพ้นะพี่ถึงไม่มีลูกธนู นะ
มีของคราฟไหมคุณคราฟทันไหม
มี น้ำมันต้องใช้ธาตุน้ำใช่ปะ
มีขยะน้ำอะไรไหม อืม
น้ำเข้าสองอัน
ที่มันไปไหนหมดเนี่ย
ที่เดินเล่นอยู่ข้างบนแล้วนะ
ที่เดินเคลียร์ลูกหัว
มันใช้อะไร
ไม่มีแล้วมีแค่เซตนั้นน่ะสี่ห้าตัวแค่นั้นน่ะ แต่มันต้องเคลียร์
ที่แต่ลมกับไฟ ลมกับไฟกับดินอะไรมาไปไหนล่ะ
มีธนูน้ำอยู่สองดอกเอาไว้ เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวหาขยะน้ำให้ตอนนี้นะ
เสื้อตัว
ขับเป็นไปก่อน เออ
เบื่อ
ใช้ธนูธรรมดาก็ได้แต่ถ้ามันติดไอเนี้ยถ้ามันติด creeper แล้ว มันมาแล้ว
อ๋อได้ค่ะได้
เออ
มาแล้วระวังตา
ไปเลยจะได้นะธรรมดาธนูธรรมดา
ตาอยู่หน้าประตู วิ่งขยับขยับขึ้นมาก่อน
เหลือเหลือลูกๆมันเยอะไหมพี่เด
มีลูกแค่สี่ตัว มาขึ้นมาอยากขยับมาข้างๆริมๆอ่ะขึ้นมาริมๆแล้วมันแลนด้วยนะ
รวมพ่อมันใช่ไหม
โอเคมาตั้งหลัก ขวาที่เต็ม ฝั่ง มีธนูน้ำเหมือนกัน ตรงนั้นก็ติดอยู่ เดี๋ยวเอาให้
แล้วขึ้นมาชั้นจะ90แล้วพี่มาสามคน
<laughs>
คริสตัล
งง
สุดยอดว่ะ
ว้าวงงงง
คริสตัล
มันมีกี่ชั้นนะคะพี่เด
101คริสตัล
เฮ้ยถ้าผ่านทะลุ101ไม่สุดยอดเลยนะ พี่เดย์ stream อยู่ปะเนี่ย
เอาไป
เนี่ยควรจะ stream ก็ไม่ stream
ทำดอก
ได้พาพิมพ์ออกสื่อ
โอ้
พักหัวซ้อม ไปไป
เลย
พยายามจะเล็ง พยายามจะเล็งล็อกหางมันแล้วก็ แอโร่สลับยิง ถ้ามันล็อก
ใส่เลย
นี่คิวอย่างเดียว คิวหลักคิวบิด มาแล้วเจอแล้ว ชิบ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  ชิบ มาแล้ววิ่ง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 เร็ววิ่งวิ่งเร็ว วิ่งก่อนหลบก่อนหลบก่อนตายไปก่อน
นอนรออยู่ตรงนี้นะ มันติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ มันยังไม่ขึ้นไปนะค่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบอก อ่า แป๊บหนึ่ง เออมันขึ้นไปละขึ้นไปละ
ขึ้นไปชุบก่อน ขยับขยับขึ้น
ระวังระวังระวัง
รับหน่อย มาลิมิตนี้นะ เดี๋ยว มาแล้วครับ มันติดว่ะ วิ่ง วิ่ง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 เออ ตายก่อน
อ้าว
ตาย
ลูกมันมาเร็วจัง อะไรแวะ
ขึ้นไปให้สุดวิ่งขึ้นไปให้สุด เริ่มติดแล้วกัน ถ้ามันใช้แมงมุมไม่ได้เดี๋ยวจะรอทีน่าใช้ไม่ได้ ก็แอโร่แล้ววิ่ง
นี่คือใส่เสื้
แอโร่แล้ววิ่ง
อไฟก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหม
ไม่
ไม่น่า มันตีหนักอยู่ เออ พี่เดย์ถ้ามันวางแลนใยแมงมุมไม่ติดใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เออ
เมื่อกี้มันยิงไม่ถูกตัวเลยครับ
ทุบได้ยัง
ยังยืนอยู่ในกบ
เหยียบศพใช่ไหม
ไปดิ ไป ได้สู้ได้ ขึ้นไปก่อนขึ้นไปเออ
ข้างบนไม่มีตัวอะไรอยู่แล้วใช่ปะ
อยู่แค่นี้แหละ เราอยู่งั้นนะมันอยู่ตรงกลางนะทีนี้ เดี๋ยวจะลอง ยิงในมุมที่โดนจริงๆว่า
โอ้แล้วพี่วิ่งขึ้นมานะ
ถ้ายิงแล้วมันไม่ติด ก็แสดงว่าใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยน อาจจะเป็นแอบแอโร่
แอบ arrow ด้วย
เออ
ไม่คิดว่ามันจะฮิวบ้างเหรอ
แอบแอโร่ก่อน ไม่งั้นก็เอาไม่อยู่ไม่มีคนแท้ง โอเค โอเคโอเค
สี่วิธีเนี่ย
เอา ในแมงมุม
safety wall แตกไหมถ้าไม่มีหรือว่ามันวางแรงวางแรงเลย save ไม่ได้
มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งติดว่ะ
วิ่งขึ้นมา
ติดติดติดเจลูกเจลูก โอเคได้
เด็ดว่าเฮ้ย
เนี่ยไปไหนอ่ะ ต่อต่อต่อ เอาลิมิตได้ โอ้ยขึ้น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 
หลุดแล้ว
ติด วิ่งวิ่งวิ่งขึ้น
เอ้ยมัน
มาเข้ามา เข้ามาเข้ามา เข้ามา เดี๋ยวยิงอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ยิงใส่เข้าไป ใส่มันเข้าไป ใส่มันเข้าไป มาสุดแล้วเต็มแล้ว เหลือ800
เฮ้ย ทีม แก้บอด เย้โ
500เยส
สาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยประดงประดับ
ไอฟิก ไอฟิกแบบนี้ แอปปิ้ง แบบ หลบ
เฮ้ย
ไฟเบรน
คืออะไรวะ
ไปเลย ไปริชวล
ไปช่วย นี่ไงพอดีเลยเอาไปดิ หาอยู่เนี่ย
ไฟเบรนน่าจะมี มั้ง
อ้าว